ก็แปลงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราฉีดควากลงไปเนาะหนูเอาควากมาไว้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ นะ
พี่โจ้ฉีดไปวันที่
เย็นยี่สิบสอง
เย็นยี่สิบสองนะคะ วันนี้วันที่สามสิบก็คือเจ็ดวันเต็มๆอ่ะนะคะเจ็ดวันเต็ม
อ่า ตามหลักพรุ่งนี้ก็ต้องฉีดเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ครบ
ที่ฉีดมาเจ็ดวันค่ะพี่โจ้ว่าเอ่อระหว่างคะน้าที่เราใช้โสมแดงว่าดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
กับที่เราใช้ควากที่ผลที่เห็นมันเป็นยังไงบ้างพี่
เหมือนว่าไอ้ไอ้ตัวที่ใช้ฝากเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าเขี้ยวเสมอ
ค่ะ เขียวเสมอกัน
ว่า แล้วโต
แล้วก็โต
โตดีแล้วมันพูดต้นมันจะสวยมากเลยนะ
ดีมากกว่ากัน โอ
ครับรากรากสมบูรณ์เนี่ยใช่ไหม
้
รากมันสมบูรณ์
นี่ค่ะ โอ้รากสมบูรณ์มาก ต้นสูงใหญ่
ไม่มีตำหนิอ่ะ
เนาะค่ะ ขอโทษค่ะ
อันนั้นไม่มีราก
ดูเนาะ สวยมากเลยเนาะ
คือเราไม่ลดน้ำดึงไม่ออก
ค่ะ
ถ้าไปลดน้ำเนี่ยมันตัดมันเปียกอะไร